โอเคครับน้อง ตอนนี้นะครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาเรียนกับพี่กบอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็น Organic Chemistry อีกแล้วนะครับ ตรงนี้นะ เออ อ่ะ วันนี้ไม่ใช่ General Chem หรือโครงการเคมีเรียนล่วงหน้านะครับ สำหรับ Organic Chemistry เนี่ย ตอนนี้นะครับ เป็นการติวตอนที่ สาม แล้วนะครับ ถ้าใครอยากจะดูตอนที่ สอง กับตอนที่ หนึ่ง เนี่ย น้องก็สามารถไปดูที่ playlist ใน YouTube ของพี่ได้เลยนะครับ ซึ่งพี่จะแปะลิงก์เอาไว้ให้แล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้ทำขึ้นมาเป็นวิทยาทานนะครับ เพื่อให้น้องเอาไปใช้ในการทำข้อสอบนะครับ ซึ่งอาจจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ แต่ว่าพี่เต็มใจให้นะ ซึ่งเนื้อหาต่างๆที่ตัดมาในโซนเนี้ย มันก็จะเป็นเนื้อหามาจากคอร์สหลักของพี่นะครับ ถึงแม้ตัวหนังสือไม่สวยนะครับ พี่ไม่ได้พิมพ์ชีตใหม่ แต่เนื้อหาอัดแน่นเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเวลาพี่จะอัปเดตหรืออะไรไปก็แล้วแต่พี่จะใช้ทำการตัดแปะเอา อยากให้น้องเนี่ยมองที่คอนเทนต์มากกว่านะครับ เพราะว่าพี่เนี่ยไม่ค่อยเก่งเรื่องศิลปะเท่าไหร่นะครับ แต่เนื้อหาหรือว่าคอนเทนต์เนี่ยรับรองว่าเป๊ะแน่นอนนะครับ อ่ะ วันนี้ พี่จะมาสอนเรื่องราวเกี่ยวกับการดูชนิดไฮโดรเจนตามสภาพแวดล้อมอิเล็กตรอนนะครับ ตรงนี้โคตรสำคัญเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมี การเอาไปใช้ประโยชน์ในบทแอลเคนด้วยนะครับ ปฏิกิริยาฮาโลจิเนชัน นะครับ โดยครั้งที่แล้วเนี่ยพี่สอนการดูชนิดของคาร์บอนไป ตอนนี้จะมาดูชนิดของไฮโดรเจนบ้างนะครับ การดูไฮโดรเจนโดยแบ่งสภาพแวดล้อมของอิเล็กตรอนเนี่ยดูยังไงอ่าพี่มีข้อควรจำให้ตรงนี้ ข้อควรจำเขาบอกว่า ถ้าไฮโดรเจนมีสภาพแวดล้อมซ้ายขวาเหมือนกัน ก็จะจัดให้เป็นชนิดเดียวกันนะครับ ย้ำนะ ถ้าไฮโดรเจนมีสภาพแวดล้อมซ้ายขวาเหมือนกัน ก็จะจัดให้เป็นชนิดเดียวกัน โดยเวลาที่เราจะดูไฮโดรเจนเนี่ย ให้เราดูไฮโดรเจนที่เป็น ซี เอช สาม ก่อน แล้วค่อยดู ซี เอช สอง และ ซี เอช ตามลำดับ ย้ำนะ เวลาดูชนิดไฮโดรเจน ให้ดูไฮโดรเจนที่เป็น ซี เอช สาม ก่อน แล้วค่อยดู ซี เอช สอง และ ซี เอช ตามลำดับ C เปล่าๆไม่ต้องไปดูมันนะครับ อ่ะ ไอ้คำพูดที่พี่บอกเนี่ยมันหมายความว่าไง เราก็มาดูตัวอย่างข้อนี้กัน ข้อนี้มีไฮโดรเจนกี่ชนิด ถ้าแบ่งตามสภาพแวดล้อมของอิเล็กตรอน พี่บอกว่าเราก็ต้องดูไฮโดรเจนที่เป็น ซี เอช สาม ก่อน ถูกต้องป่ะ อย่างแรกเนี่ยพี่ขอวง ซี เอช สาม กลุ่มนี้ไว้ก่อน นี่ เอาแค่กลุ่มเดียวก่อนนะ ซี เอช สาม กลุ่มนี้สังเกตดูว่า สาม ตัวเนี่ยสภาพแวดล้อมมันเหมือนกัน เพราะว่ามันเกาะกับ C ตัวเดียวกัน คิดง่ายๆนะครับ เราก็จัดกลุ่มว่ามันเป็น ซี เอช สาม กลุ่ม A ไปนะครับ อ่ะ ตอนนี้ตัวที่สองเรามาดู ซี เอช สาม สองตัวนี้ นี่ ก็ให้วงอยู่ในวงเดียวกัน ถูกต้องป่ะ ซี เอช สาม สองตัวเนี้ยสภาพแวดล้อมเหมือนกันเพราะว่ามันเกาะกับ ซี เอช เหมือนกัน ตัวเดียวกันนะครับแต่ ซี เอช สาม กลุ่มขวากับกลุ่มซ้ายมันไม่เหมือนกันนะครับน้อง ถึงแม้มันจะเป็น ซี เอช สาม เหมือนกันก็แล้วแต่เพราะว่า ซี เอช สาม กลุ่มซ้ายมันเกาะกับคาร์บอนเพียวๆใช่ไหมแต่ ซี เอช สาม กลุ่มขวามันเกาะกับ ซี เอช เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้มันจะเป็น ซี เอช สาม เหมือนกันแต่ถ้าสภาพแวดล้อมต่างกันก็ถือว่าเป็นคนละชนิดกันนะครับเพราะฉะนั้นพี่ก็ให้เป็นตัว B เอาไว้นะ เออ ซี เอช สาม เสร็จแล้วก็มาดู ซี เอช สอง ต่อ นะครับ ซี เอช สาม เสร็จแล้วดู ซี เอช สอง ต่อ แน่นอนว่า ซี เอช สอง มันต้องไม่เหมือน ซี เอช สาม อยู่แล้วถูกต้องป่ะก็เป็นชนิด C นะครับ หมดแล้ว ซี เอช สอง ไม่มีตัวเทียบนะต่อไปก็ดู ซี เอช แน่นอน ซี เอช มันต้องไม่เหมือน ซี เอช สอง แล้วก็ ซี เอช สาม อยู่แล้วถูกต้องป่ะมันก็ต้องแยกออกมาเป็นอีกชนิดหนึ่งก็คือชนิด D นะครับ ส่วน C เปล่าๆน้องไม่ต้องไปดูมันนะครับเพราะว่าตามโจทย์เนี่ยเราดูชนิดไฮโดรเจนนะไม่ได้ดูชนิดคาร์บอนนะครับดังนั้น C ตัวไหนไม่มี H น้องไม่ต้องไปดูมัน ดังนั้นข้อนี้ มีการแบ่งสภาพแวดล้อม ของไฮโดรเจนออกเป็นด้วยกันทั้งหมดสี่ชนิดนั่นเองนะครับก็คือ A B C D นะครับ เห็นไหมเขาดูกันอย่างนี้นะเออ อ่ะ ตอนนี้มาดู โจทย์ข้อถัดมา โจทย์ข้อถัดมาเนี่ย มีกี่ชนิดข้อนี้ สังเกตดูว่า ถ้าพี่เอาปากกาผ่าครึ่งเนี่ย สารตัวนี้มันมีสมมาตรผ่าพันธะ คำว่าสมมาตรผ่าพันธะคือผ่าครึ่งพันธะนะแล้วได้สองส่วนที่เหมือนกันนะครับเออ จำไว้ว่าถ้าสารใดมีสมมาตรผ่าพันธะคือผ่าพันธะแล้วได้สองส่วนที่เหมือนกันเนี่ย เวลาดู H เนี่ยให้น้องดูแค่ซีกเดียวก็พอนะครับจะดูแค่เฉพาะโซนซีกซ้ายหรือซีกขวาก็แล้วแต่น้องนะแต่เลือกดูแค่ซีกเดียวพอนะครับเพราะอีกซีกหนึ่งมันจะซ้ำซ้อนกันนะ อ่ะ เวลาดูเราก็ต้องดู ซี เอช สาม ก่อนถูกต้องป่ะ ดังนั้นพี่จะวง ซี เอช สาม สองตัวนี้ไว้ก่อนให้อยู่ในวงเดียวกัน ซี เอช สาม สองตัวนี้ เป็นไฮโดรเจนที่มีสภาพแวดล้อมเหมือนกันเพราะว่ามันเกาะกับ ซี เอช สอง เหมือนกันใช่ไหมซึ่ง ซี เอช สอง ก็มีสภาพแวดล้อมเหมือนกันด้วย ดังนั้นพี่ก็ติ๊กว่ามันเป็นชนิด A ไป หลังจากนั้น ซี เอช สาม หมดแล้วหรือยังข้อนี้คำตอบคือยังไม่หมดนะมันมีไอ้ติ่งล่างอีกนะครับ ไอ้ ซี เอช สาม ติ่งล่างเนี่ย ไม่เหมือนกับกลุ่ม A นะถึงแม้จะเป็น ซี เอช สาม เหมือนกันเพราะว่า ซี เอช สาม ติ่งล่างมันเกาะกับ C เฉยๆแต่ ซี เอช สาม ด้านบนเนี่ยมันเกาะกับ ซี เอช สอง แค่นี้สภาพแวดล้อมก็ต่างกันละพี่ก็ให้เป็นชนิด B ไปนะครับ แต่ต่อไปตอนนี้ก็เป็น สามเสร็จแล้วก็ดูสอง ซี เอช สอง สองตัวนี้สภาพแวดล้อมเหมือนกันไหมคำตอบคือสภาพแวดล้อมเหมือนกันเพราะว่าเกาะกับ C ตัวเดียวกันนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นก็เป็นชนิด C ไป ส่วน C เปล่าๆ อันนี้ไม่ต้องไปดูมันนะครับ เพราะว่าเราจะดูแต่ชนิดอะไรครับ ไฮโดรเจนนะ เออ C เปล่าๆไม่ต้องไปดูมันนะครับ นะฮะ พอเสร็จแล้วเนี่ย สรุปว่าข้อนี้มีไฮโดรเจนทั้งหมด สาม ชนิดนะครับ เราก็ติ๊กไป สาม ชนิด ตามสภาพแวดล้อมของอิเล็กตรอนนะครับ นี่เวลาดูก็ดูอย่างนี้นะ อ่ะ ตอนนี้ ก็มาดูตัวแบบฝึกหัดของพี่ สำหรับตัวแบบฝึกหัดของพี่เนี่ยตัดมาแค่ส่วนหนึ่งนะในคอร์สหลักของพี่ ถ้าใครอยากเจอตัวอย่างที่อัปเดตมากกว่านี้นะครับ ก็สามารถลงเรียนกับคอร์สหลักของพี่ได้ทั้งแบบสอนสดและแบบซื้อคลิปนะครับน้อง แต่ว่าแค่ตัวอย่างเนี้ยน้องก็น่าจะใช้ประโยชน์ได้แล้วล่ะนะครับ อ่ะ เรามาดูกันเขาบอกว่า สารตัวนี้มีไฮโดรเจนกี่ชนิด โดยไฮโดรเจนที่เป็นชนิดเดียวกันต้องมีสภาพแวดล้อมเหมือนกันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ มาดูข้อ A ก่อน เวลาจะดูชนิดไฮโดรเจนเนี่ยเราก็ต้องกระจาย ให้มันเป็นโครงสร้างแตกกิ่งก่อนใช่ไหม C ตัวนี้มี ซี เอช สาม สาม ตัวใช่ป่ะ พี่ก็กระจายมาเป็นอย่างนี้ อ่าเอวิธีกระจายยังไงเนี่ย สามารถไปเรียนในคอร์สหลักกับพี่ได้นะ พี่สอนไว้อย่างละเอียดแล้ว แต่ตรงนี้จะขอข้ามตรงนั้นไปก่อนนะครับ ส่วน C ตรงนี้เกาะกับ ซี เอช สาม สาม ตัวนะครับ ก็เป็นอย่างนี้ นี่ อ่ะ มีไฮโดรเจนกี่ชนิด ข้อนี้สังเกตดูว่ามีสมมาตรหรือเปล่า เราผ่าครึ่งพันธะมันก่อน สังเกตดูว่าข้อนี้มีสมมาตรผ่าพันธะ ถูกต้องป่ะ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะพิจารณาดูไฮโดรเจนแค่ซีกเดียว คือซีกซ้ายหรือซีกขวาก็ได้ อย่างข้อนี้พี่เลือกดูซีกขวา ซีกเดียวก็คือดูไฮโดรเจนที่เป็น ซี เอช สาม ก่อน นี่ ซี เอช สาม สาม ตัวนี้สภาพแวดล้อมเหมือนกัน ก็จัดเป็นชนิดเดียวกันคือชนิด A นะครับ ซึ่งมันก็หมดแล้วนะ ไม่มีชนิดไฮโดรเจนละ C เปล่าๆไม่ต้องไปดูมัน ดังนั้นสรุปว่าตัวนี้มีทั้งหมด หนึ่ง ชนิดนั่นเองนะครับ อ่ะ ตอนนี้มาดูข้อนี้บ้าง ข้อ B นะ B นี่ง่ายหน่อยกระจายมาให้ละ เราก็ดูไฮโดรเจนที่เป็น ซี เอช สาม ก่อนนะครับ นี่ ดูตัวนี้ เห็นป่ะพี่วงกลมสามตัวนี้ไว้ก่อนนะ ไอ้ติ่งล่างนี่พี่ยังไม่วงนะครับ สามตัวนี้มีสภาพแวดล้อมเหมือนกัน เพราะว่าเกาะกับ ซี เอช สอง เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ติ๊กว่าเป็นชนิด A นะ ซี เอช สาม เสร็จแล้ว ก็มาดูติ่งข้างล่าง ซี เอช สาม เหมือนกัน แต่ว่า มันคนละชนิดกันกับกลุ่ม A นะ เพราะว่า ซี เอช สาม ข้างล่างเกาะกับ C เฉยๆ ส่วน ซี เอช สาม กลุ่ม A เกาะกับ ซี เอช สอง นะครับ แค่นี้ก็ทำให้สภาพแวดล้อมมันต่างกันละ ก็เป็นชนิด B นะ ซี เอช สาม หมดแล้วดู ซี เอช อะไรต่อคำตอบก็คือดู ซี เอช สอง นี่ ซี เอช สอง สาม ตัวนี้สภาพแวดล้อมเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเกาะกับ C ตัวเดียวกันก็จัดเป็นชนิด C ส่วน C เปล่าๆน้องไม่ต้องไปดูมันนะครับ ไม่มีประโยชน์นะ เพราะว่าโจทย์บอกว่าให้ดูชนิดไฮโดรเจน C ตัวไหนไม่มี H น้องไม่ต้องไปดูนะครับ ดังนั้นสรุปว่าสารตัวนี้มีไฮโดรเจนทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สาม ชนิดนั่นเองนะครับ นี่ตามสภาพแวดล้อมของอิเล็กตรอน เห็นไหม ความจริงแล้วมันก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ แล้วมันจะง่ายกว่านี้ถ้าน้องได้ทำโจทย์เยอะๆนะครับ ซึ่งในคอร์สหลักของพี่เนี่ย พี่เซตโจทย์ เอาไว้ให้เป็นหมวดหมู่แล้วนะครับ รับรองว่าถ้าน้องขยันที่ทำนะชำนาญแน่นอนนะครับ ข้อสอบอาจารย์นี่หมูหมูเลยนะครับ ตรงนี้นะ โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นวันนี้เดี๋ยวพี่เอาไว้เท่านี้ครับ เดี๋ยวพี่มีทริคอะไรใหม่ๆ พี่ก็จะมา ทำเป็นคลิปวิดีโอเพื่อเผยแพร่เป็นวิทยาทานให้กับน้องๆนะครับ อย่าลืมนะครับน้องไปติดตามดูที่ playlist ของพี่ได้นะครับสำหรับคลิปตอนเก่าๆนะครับ โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นวันนี้พี่เอาไว้เท่านี้ครับ